สวัสดีครับ ผมนาย Wattana Khumdee รหัสนักศึกษา หก หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับ เป็นแบบจำลองการเติมน้ำนะครับ แล้วก็นับจำนวนของการผลิตนะครับ โดยคอนเซปต์ก็จะมีอยู่ว่าตั้งว่าวันนี้นะครับต้องการเป้าหมายในการผลิตทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับที่ใช้ในการตรวจจับนะครับขวด แล้วก็มีเกจนะครับที่ใช้กั้นขวดนะครับ มีสายพาน conveyor นะครับ มีวาล์วนะครับสำหรับเติมน้ำนะครับ แล้วก็มีหน้าจอที่ใช้สำหรับสำหรับแสดงผลนะครับ ว่าตอนนี้เรานับจำนวนได้กี่ขวดแล้วนะครับ มีปุ่มสำหรับ reset นะครับจำนวนนับนะครับ แล้วก็มีปุ่ม start process นะครับ แล้วก็ stop process ใช้สำหรับหยุดการทำงานทั้งหมดของ process นะครับ โดยโปรแกรม Ladder ของผมนะครับ ก็จะมี start นะครับ เมื่อกด start นะครับ process จะเริ่มทำงานนะครับ motor conveyor จะทำงานเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ปุ่ม stop นะครับ เมื่อกดกดปุ่ม stop เนี่ย ทุกอย่างใน process จะต้องหยุดลงนะครับ แล้วก็ผมจะใช้เป็นอ่าเป็น compare นะครับ ที่ใช้สำหรับการเปรียบเทียบนะครับ เป็นเป้าหมายวันนี้นะครับ กับจำนวนการผลิตนะครับ ถ้ายังน้อยกว่าเป้าหมายการผลิตก็สามารถสั่งให้ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อมันมีค่าเท่ากับหรือว่ามากกว่าเนี่ยก็จะหยุดทำงานนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมี contact ของปุ่ม process นะครับ ที่ว่ากดปุ่ม start นะครับ แล้วก็มี compare ตัวนี้นะครับ แล้วก็เซนเซอร์นะครับ เมื่อตรวจจับว่ามีขวดมานะครับ ก็จะสั่งให้ผมสั่งให้ timer เนี่ยหน่วงเวลา สอง วินะครับ เพื่อให้ขวดเนี่ยเข้าสู่ station นะครับ จากนั้นจะสั่งให้ gate เนี่ยปิดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ขวดเนี่ยไปไหนนะครับ เคลื่อนที่ แล้วก็สั่งให้มอเตอร์ conveyor เนี่ยหยุดนะครับ เมื่อ gate ทำงาน จากนั้นนะครับผมสั่งให้วาล์วนะครับ เติมน้ำเป็นเวลา หก วินาทีนะครับ จากนั้นเมื่อวาล์วหยุดทำงานนะครับ ก็คือเติมน้ำเสร็จสิ้น สั่งให้ gate เปิดนะครับ แล้วก็สั่งให้มอเตอร์ conveyor เนี่ยกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นใช้สำหรับนับจำนวนว่าตอนนี้นะครับตัวเซ็นเซอร์ของผมเนี่ยที่ตรวจจับขวดเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ต่อไปมาดูโปรแกรม เอช เอ็ม ไอ ของผมนะครับ ก็เราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ ถ้าไม่กดปุ่ม start นะครับ แต่ก่อนอื่นก็มาตั้งค่าว่าวันนี้ผมต้องการจำนวนการผลิตเท่าไหร่นะครับ สมมุติผมต้องการสักสามนะครับอ่ะ เมื่อตั้งค่าจำนวนการผลิตแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม start นะครับ จากนั้นมอเตอร์ conveyor นะครับจะทำงานนะครับ เมื่อเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ตรวจจับได้ว่ามีขวดมาที่สายพาน conveyor นะครับ จะหน่วงเวลา สอง วิให้ขวดเข้า station จากนั้น gate valve ปิด แล้วก็สั่งให้วาล์วเนี่ยเติมน้ำนะครับ เป็นเวลา หก วินาที จากนั้นวาล์วจะหยุดนะครับ แล้วก็ gate valve เนี่ยจะปล่อยขวดออกไปนะครับ เมื่อมีขวดใหม่เข้ามานะครับ ก็จะ หน่วงเวลานะครับเหมือนเดิมครับวาล์วทำงานนะครับ โชว์เป็นเลขสองตอนนี้ขวดที่สองนะครับ gate valve ปิด เมื่อจบกระบวนการ gate valve จะดับนะครับ แล้วก็ วาล์วจะ วาล์วจะปิดนะครับ แล้วก็ conveyor จะทำงานเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือขวดที่สามนะครับ ก็จะไม่ทำงานแล้ว นะครับทำงานในเงื่อนไขเดิมก็คือครบที่สามนะครับ แล้วก็ compare ของเราเนี่ยจะหยุดทำงานนะครับ เมื่อมีขวดเข้ามาใหม่ก็จะหยุดทำงานนะครับ ไม่สามารถทำงานได้แล้วเนื่องจากตอนนี้เราครบเป้าหมายของเราแล้วนะครับ คือสามขวดนะครับ เมื่อเราต้องการ จะทำ process นี้ใหม่ก็กด counter reset นะครับ ค่าทุกอย่างก็จะกลายเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เมื่อกดปุ่ม stop process นะครับ ในขณะที่ทำทำงานอยู่นะครับ ทุกอย่างจะดับลงนะครับ สายพาน converter conveyor นะครับ ก็จะดับ วาล์วก็จะดับ gate valve ก็จะดับเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างจะดับหมดเลย นะครับ จนกว่าเราจะมากด กดปุ่ม start ใหม่อีกครั้งนะครับ ทุกอย่างก็จะกลับมาติดทำงานได้เหมือนเดิมครับ ครับโปรแกรมของผมก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ